สวัสดีครับก็ผม Bankgarmo เกม caster ผมนะ มาสู่โปรเจกต์ Tier List อีกเช่นเคยครั้งนี้กับ Stand ที่เก่งที่สุดในโจโจ้ภาค 3 ครับผมนะ ก็หลายท่านอยากให้ผมทำอยู่นานแล้วจัดอันดับ Stand ว่าตัวไหนพลังเท่าไหร่และอันดับเท่าไหร่บ้าง ผมก็จะมาทำเป็น tier list ให้ท่านได้ชมกันในครั้งนี้ผมนะ มีตั้งแต่เกรด S A B C D F ครับผมนะ ตัวไหน Stand ตัวไหนในภาค 3 จะอยู่ใน tier ไหนบ้างก็ติดตามชม ก่อนอื่นก็บอกอีกทีว่านี่เป็นความคิดเห็นส่วนตัวผมล้วนๆ มันอาจจะถูกอาจจะผิดหรืออะไร อันนี้ความคิดเห็นผมล้วนๆ ดังนั้นไม่ต้องแปลกใจนะ มันอาจจะต่างกับที่ท่านคิดไป ก็ไม่ต้องแปลกใจ เพราะนี่คือความคิดเห็นของผมอย่างเดียวล้วนๆ โอเค โอเค งั้นเรามาดูกันว่า Stand ไหนจะแกร่งในความคิดผมบ้าง โอเค ผมได้จัดเรียงตามลำดับที่มันออกมาในภาค 3 แล้วผมนะว่ามีตัวอะไรบ้าง เราจะมาเริ่มจากตัวแรกนั่นคือ Star Platinum นะ Star Platinum ควรอยู่ tier อะไร จะเหลือเหรอ <laughs> tier S เลยผมนะง่ายๆ เพราะอะไร เพราะว่ามัน 1 มันต่อยหนักสุดในซีรีส์ 2 มันหยุดเวลาได้ในระยะเวลาสั้นๆ อาจจะไม่เท่ากับ The World แต่ว่ามันก็หยุดเวลาได้ โดยรวมแล้วเป็น Stand ที่ balance ที่สุดและค่อนข้างจะโกงครับผมนะ คือถ้าเกิดว่ามันหยุดเวลาไม่ได้มันจะอยู่ในเกรด A ไม่ก็ B แต่เพราะมันหยุดเวลาได้ด้วยตอนท้ายมันเลยเป็นเกรด S ครับผมนะ ดังนั้น Star Platinum อยู่เกรด S ไปง่ายๆเลย ตัวต่อไป นา Magician Red ใช่ไหม Magician Toledo ครับผมนะ ตัวนี้เป็นของอาบดูมีความสามารถในการควบคุมไฟได้ดังใจผมนะ มีความพริ้ว ในตอนที่เราเห็นสู้กับ Silver Chariot มีความเร็วในการหลบหลีกดาบของ Silver Chariot ด้วย ดังนั้นค่อนข้างจะเก่ง ใช้ไฟไฟก็สามารถพลิกแพลงได้หลายแบบไปที่ใต้พื้นและยังใช้ไฟในการตรวจจับศัตรูได้ ตรวจจับอุณหภูมิศัตรูได้ตอนที่ไปอยู่ใน Stand เขาวงกต ดังนั้นผมจะให้มันค่อนข้างที่จะ แต่ว่าข้อเสียการตีระยะไกลไม่ค่อยมี มีแต่ท่าตีไกลคือปล่อยไฟใส่ แล้วก็เป็น Stand ที่น่าจะค่อนข้างจะปล่อยอยู่ ผมให้อยู่เกรด B ไปก่อนละกัน เพราะว่าจุดอ่อนในด้านการต่อสู้ระยะประชิดค่อนข้างจะเยอะ เลยให้อยู่ในเกรด B ไปก่อน ต่อไปฮามิโตพาเพอร์ครับผมนะ Stand ของโจเซฟ นี่เป็นหนึ่งใน Stand ที่หลายท่านค่อนข้างจะไม่ชอบ เพราะว่าคือโจเซฟเป็นตัวหลักมาก่อนไงของภาค 2 แต่ Stand มันแลดูไม่เก่งใช่ไหมผมเข้าใจท่าน แต่ผมมองว่ามันเป็น Stand ที่ค่อนข้างจะเหมาะกับโจเซฟค่อนข้างมาก เพราะอะไร เพราะมันสามารถฉายภาพกลยุทธ์แผนที่ หรืออะไรแบบนี้ออกมาได้ หนำซ้ำมันยังเล่นเป็นสไปเดอร์แมนก็ได้ผมนะห้อยไปห้อยมา ความสามารถในการจับมัดจับดึงอะไรก็มันเป็นความสามารถที่เหมาะกับโจเซฟตรงที่ เพราะว่าโจเซฟเป็นคนที่ชอบใช้หัวในการต่อสู้ไง ใช้จิตวิทยาข่มขู่ศัตรู ความสามารถนี้ทำให้เผยภาพที่จะ เอาชนะศัตรูด้วยจิตวิทยาผมว่าค่อนข้างจะเหมาะ แต่ก็ด้วยความที่มันอ่อนแอด้วยแหละมันก็เป็นแค่สายหนามมันเนาะมันไม่ค่อยจะมีอะไรมากกว่านั้นแต่เพราะความพลิกแพลงที่สามารถฉายภาพอะไรชิงความได้เปรียบได้ ถ้าจะให้ผมวัดมันควรจะอยู่เกรด B ผมว่าจะให้มันอยู่เกรด B แต่ว่าจะให้อยู่สูงกว่า Magician Red ไหมคืออันไหนที่อยู่ระดับเดียวกันผมก็จะสลับที่ด้วยว่าไหนเหนือกว่า ผมมองว่าโจเซฟเหนือกว่า Magician Red นะในด้านการใช้งานและก็ความสะดวกสบาย ความพลิกแพลงในการใช้ผมว่า มันพลิกแพลงได้เยอะกว่า ต่อไปก็ Hierophant Green ครับผมนะตัวนี้เป็นตัวที่มี potential เยอะนะคือตอนโผล่มาครั้งแรกเนี่ย มันมีความสามารถในการสิงร่างคนด้วยและควบคุมคนได้ แต่ก็โผล่มาแค่ตอนแรกเท่านั้น พอเวลาผ่านไปไม่ได้ใช้ความสามารถนั้นอีกเลยความสามารถในการยิงระยะไกล Emerald Splash มีความสามารถเชือกระโยงระยางคลุมไปมา แต่ก็นั่นแหละด้วยความที่เหมือนพลังโจมตีมันก็น้อยแน่นอนว่าตัวมันก็เปราะ เพราะว่าถ้า Emerald Splash เนี่ยไม่ค่อยจะเห็นว่าจะทำร้ายใครได้ <laughs> ยิงไปอย่างเท่นะแต่ดูไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ แล้วก็ความเปราะโจมตีก็ไม่ได้หนักและค่อนข้างจะเปราะ ผมมองว่ามันน่าจะอยู่เกรด C เลยด้วยซ้ำนะ ก็เข้าใจว่ามีความหลากหลายในการใช้หรืออะไรแต่ว่าผมมองว่ามันค่อนข้างจะมีจุดอ่อนที่เยอะเกินไปเมื่อเทียบกับตัวอื่น ผมให้มันอยู่เกรด C ต่อไป Tower of Grey ตัวนี้เป็น God Speed ครับผมนะอาจจะเร็วที่สุดในซีรีส์เร็วกว่า Star Platinum อีกนะตัวนี้ ตอนที่เราเห็น Star Platinum ต่อยไม่โดนนี่รู้เลยว่ามันเร็วแค่ไหน speed ระดับ S สูงสุดเลยแต่นอกนั้นล่ะ นอกนั้นความสามารถในด้านการโจมตีไม่ค่อยมีใช้ความเร็วในการทะลวงเข้าปากใช่ไหม แต่ถ้าเกิดเจอพวกแกร่งๆก็น่าจะเจาะไม่ทะลุป่ะแต่ค่อนข้างที่จะหนักอยู่ใช่ ผมมองว่ามันยังเหนือกว่า Hierophant Green ผมจะให้ Tower of Grey เพราะว่าความเร็วมันแทบจะสูงสุดในซีรีส์นี้เท่าที่ผมคิดนะ ดังนั้นผมให้มันอยู่เกรด B แต่ว่าอยู่หลัง Magician Red ละกัน มันเร็วดี ไม่ดิ C ไหมเพราะมันเร็วอย่างเดียวไงเท่าที่ผมคิดคือมันเร็วอย่างเดียว นอกนั้นก็เฉยๆเนาะ ฟิวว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 ิวแต่ว่าถ้าเกิดสู้กับตัวละครอื่น ถ้าเกิดความเร็วสูงกว่ามันก็ได้เปรียบเยอะ อ่ะผมให้ B ก็ได้ ต่อไป Silver Chariot กับผมนะเร็ว strength ก็พอมี ถอดกรอบก็เร็วขึ้นไปอีก แล้วก็สามารถย่อหดตัวได้คล้ายๆกับ Hierophant Green มีความเร็วค่อนข้างสูง ข้อเสียคือการโจมตีระยะไกลที่ไม่ค่อยมีและก็ใช้ได้แค่ครั้งเดียวก็คือเป่า เข็มออกไปแล้วจบเลยใช่ไหม ผมมองว่ามันก็น่าจะอยู่แถวแถวเกรด B นะ จะอยู่เหนือกว่า ก็อาจจะมีความถึกตอนใส่เกราะจะมีความถึกเหนือกว่า Magician Red นิดนึงไหม ความเร็วที่มีสูงกว่า Magician Red ใช่ แต่ Magician Red ก็มีไฟที่ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่าง และโดยรวมแล้ว Silver Chariot มันก็เป็นแค่ Stand ถือดาบธรรมดา มันไม่ค่อยจะมีความสามารถที่แปลก ไอ้ถอดเกราะแล้วแยกร่างนี่มันก็ไม่ค่อยใจเท่าไหร่อยู่แล้ว จะให้มันอยู่หน้าหรือหลังอ่ะผมให้อยู่หน้า Magician Red ละกัน อย่างน้อยมันก็แกร่งอยู่นะ ต่อไป Dark Blue Moon ครับผมนะ Stand ที่ ความสามารถไม่ค่อยเห็นเพราะว่ามาตอนเดียวแล้วก็ตายเลยใช่ไหม คือถ้าอยู่ในใต้ทะเลหรือใต้น้ำมันจะเก่งอยู่ แต่เพราะว่า มันต้องอยู่ใต้น้ำอย่างเดียวไง ถ้าไม่อยู่ใต้น้ำมันก็ทำอะไรไม่ค่อยได้เลยเท่าที่ดู แถมถึงอยู่ใต้น้ำไปความสามารถอะไรเป่าพายุหมุน มันก็ไม่ได้ดูรุนแรงขนาดนั้น ก็แค่ดำน้ำได้ลึก ผมมองว่า <laughs> แย่กว่าไฮโลฟันกี ผมให้อยู่เกรดดีเลยแล้วกันอ่ะอย่างน้อยมันเก่งในน้ำแต่มันก็ต้องอยู่ในน้ำเท่านั้น ไม่ถึงกับว่าไม่มีประโยชน์เอาซะเลยให้เกรดดีเลยกัน <laughs> ต่อไป Stand Strength ครับผมนะของกอริลล่า Stand เรือ Stand เป็นเรือใหญ่ นี่เป็นหนึ่งใน Stand ที่แกร่งที่สุดในซีรีส์เพราะว่าเป็นหนึ่งในไม่กี่ Stand ที่คนธรรมดาสามารถมองเห็นได้ด้วย จริงๆนะ พอลองนึกดูแล้ว Stand ที่คนมองเห็นนี่มีไม่มากนะนี่เป็นหนึ่งในนั้นครับผมนะ โดยรวมแล้วมัน ก็แค่เป็นเรือ คือถ้าเกิดว่ารู้แต่แรกก็ทำอะไรไม่ได้นะ ที่พวกพระเอกลำบากเพราะไม่รู้ว่ามันเป็น Stand แต่ถ้ารู้แต่แรกคือทำอะไรไม่ได้นะเรือเนี่ย แล้วมันเป็นแค่เรือเหรอ งั้นถ้าเกิดว่ามาสู้บนบกแล้วมันจะทำยังไงอะ <laughs> คือ Stand มันก็คือเรือใช่ไหมแค่นั้นน่ะนะ แต่มันแกร่งผมชอบที่มันแกร่ง มันแกร่งแบบว่าทำให้คนธรรมดามองเห็นได้แต่ก็แค่นั้น ผมให้มันอยู่เหนือกว่า Dark Blue Moon ต่อไป Ebony Devil ครับผมนะ Stand สิงหุ่น อันนี้เป็นอะไรที่ค่อนข้างแย่ เมื่อสิงหุ่นแล้ว หุ่นคือสิงได้แต่หุ่นที่เราเห็นหรือเปล่าหรือสิงหุ่นอื่นได้ ถ้าสิงได้แค่หุ่นอันนั้น คือมันต้องแลกกับการที่เราต้องโดน damage ก่อนด้วยนะ คือตอนแรกต้องโดน damage ถึงจะเอาวิญญาณแค้นไปใส่หุ่น ผมมองว่ามันยุ่งยากเงื่อนไข แล้วสิ่งที่ได้มาแม่งก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นป่ะ ที่โปรนาเลฟลำบากเพราะว่าไอ้นั่นมันเตรียมกับดักเอาไว้ ถ้าเกิดว่าเจอกันซึ่งหน้าแบบไม่มีการเตรียมตัวอะไร ผมมองว่ามันก็ แทบจะไม่มีประโยชน์เลยนะ ผมมองว่าไอ้นี่เนี่ยต่ำกว่าสเต็ง แต่ว่าจะต่ำกว่าดาร์กบูมูลไหม คือมันต้องเจ็บตัวก่อนด้วยถึงค่อยใช้ Stand ได้ ไม่ดีอ่ะ เอาดีแล้วกัน อย่างน้อยตอนที่มันหุ่นมันค่อนข้างจะโอเค มีความสามารถ เลยไม่อยู่เกรด F แต่นอกนั้นก็เท่านั้นครับผมนะ Yellow Temperance ตัวนี้ เป็นหนึ่งในตัวที่หลายคนมองข้ามแต่ผมว่ามันค่อนข้างเก่ง มันชอบบอกว่าตัวเองไร้จุดอ่อน ผมมองว่าก็ใช่นะ ถ้าเกิดว่าโจทาโร่ไม่อยู่ใกล้ๆแม่น้ำแล้วจับมันดำน้ำอ่ะให้มันขาดใจ นี่เป็นหนึ่งใน Stand ที่ค่อนข้างจะพลิกแพลงได้หลายอย่างมากหนึ่งเลยพลังป้องกันที่ดีมากสองพลังโจมตีที่ดีมีกรดเหมือนกับมันแล่เนื้อฉีกขาด แล้วมันยัง มาคุมตัวเองเปลี่ยนร่างเป็นคนอื่นได้อีก เป็น Stand ที่ แหลมมากๆเลยนะเท่าที่ดู มันอาจจะโดนล้มแบบโง่ๆแต่ผมโดยรวมแล้วมันเป็น Stand ที่ค่อนข้างจะพลิกแพลงได้หลายอย่างมาก มันอยู่ tier ต้นๆเลย แต่ว่ามันไม่ได้โกงแบบระดับ S บวกนั้นผมให้มันอยู่ A ใช่ ผมมองว่า Stand เนี้ยเก่งกว่าพวก เพื่อนๆโจทาโร่หลายๆคน Yellow Temperance Temperance ทุย Yellow Temperance มันเปลี่ยนร่างได้ มันป้องกันได้ทุกอย่าง แล้วมันยังมีกรดที่กัดกร่อนเนื้อ ผมว่ามันแหลมมาก Yellow Temperance โอเค ต่อไป Stand Emperor ผมนะ Stand นี้สามารถยิงกระสุน เป็นปืน เป็น Stand ปืน แล้วก็ยังสามารถบังคับกระสุนได้ ถ้าเป็นเรื่องจริงเนี่ย มันน่าจะเป็น Stand ที่เก่งนะ แต่เพราะว่าเป็นเรื่องโจโจ้ทุกคนมองลูกกระสุนทันหมดทั้งเรื่อง <laughs> เรื่องจริงไม่มีใครมองทันหรอก แต่ว่าในเรื่องโจโจ้ทุกคนมองกระแสกระสุนทัน ดังนั้นมันก็เลยไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ แต่ผมมองว่ามันก็ยังโอเคนะ ควบคุมกระสุนได้ยิงได้ไม่จำกัด ปิ้ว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  แต่เพราะมันไม่มีอะไรอย่างอื่นเลย เป็นแค่ปืนกับกระสุนมันเลยไม่ค่อยมีลูกเล่น แต่ผมว่ามันก็ยังร้ายแรง ผมให้มันอยู่ต่ำกว่าคาคิวอินกันแล้วกัน อยู่ในเกรด C ต่อไปก็ Hangman Stand กระจกครับผมเนี่ย ตัวนี้ ความสามารถออกมาตอนแรกที่น่ากลัวใช่ไหม แต่ตายง่ายไปหน่อย ผมมองว่ามันเป็น Stand ลอบสังหารที่ถ้าเกิดว่าศัตรูไม่รู้มาก่อนว่ามันทำอะไรได้นี่ คือหลายๆโอกาสที่มันโผล่ในกระจกอะถ้ามันไม่รอให้พระเอกเห็นมันในกระจกก่อนมันก็ฆ่าได้แล้วเนี่ย แอบทีเผลอเงี้ยไปอยู่ในกระจกแบบทีเผลอแล้วฆ่าศัตรูก็จะตายไปไม่รู้ตัว ถ้าเป็นอย่างนั้นที่พวกพระเอกตายนานแล้วแต่ว่าเหมือนคนในเรื่องแม่งใช้ไม่เป็น ผมจะให้มันอยู่ tier ไหน มันค่อนข้างจะเก่งนะเอาจริงๆแอบเข้าไปใน Stand แต่ว่าข้อจำกัดคือถ้าเราจะต่อสู้กับใครแถวๆนั้นต้องมีกระจกใช่ไหมล่ะ มันก็ไม่ค่อยเป็นไรมั้งแล้วแค่เอากระจกไปเองแล้วก็วางแถวนั้น ผมมองว่ามันเก่งอยู่ แต่ว่าข้อจำกัดที่มันต้องอยู่ในที่ที่เป็นกระจกเท่านั้น แล้วถ้าเกิดใครมองออกก็จบ Stand ลักษณะผมให้มันอยู่เหนือ Tower of Grey แล้วกัน แต่อยู่หลังพวกนี้ ประมาณนี้น่าจะดี ต่อไป Empress ครับผมนะ Empress เป็น Stand ที่ต้องฝังก้อนเนื้ออยู่ในร่างกาย ผมมองว่าถ้าเกิดว่าคนที่โดนไม่ใช่โจเซฟอะ นอกนั้นน่าจะจัดการได้หมด เพราะ Stand โจเซฟมันโจมตีอะไรไม่ค่อยได้ แต่ถ้าเกิดว่ามันสมมติว่ามันมาสิง Magician Red เนี่ยน่าจะเผาเลย ตายเลย ผมมองว่าที่ไอเนี่ยมันทำอะไรได้ เพราะว่ามันไปอยู่กับโจเซฟ ซึ่งไม่มี Stand ในการป้องกันตัวเอง <laughs> ดังนั้นตัวนี้ค่อนข้างจะกากนะ มันใช้เวลาในการโต ช้า แล้วโตมามันก็ไม่ได้ร้ายอะไรขนาดนั้น ผมมองว่ามันกากแต่ว่า มันก็เหนือกว่า มันเป็นดีที่เหนือกว่า Strength ละกัน พวกนี้สถานการณ์มันต้องบังคับเกิน อันนี้ยังพอได้อยู่ เอางี้ก็ได้ ต่อไป Wheel of Fortune นี่เป็นหนึ่งใน Stand ที่ผมชอบมาก Stand รถ เพราะอะไร เพราะว่าเวลาท่าน แบบว่าอยากจะไปไหน ท่านเอา Stand เป็นรถแล้วขี่ Stand ตัวเองไปไหนมาไหนได้เว้ย ไม่ Stand นะมันต้องไปสิงกับรถก่อนใช่ไหม แต่พอมันสิงกับรถแล้วใช่ไหม มันจะสามารถไปไหนก็ได้ มันมีล้อหนามที่ขึ้นภูเขา อาจจะเปลี่ยนล้อตัวเองให้กลายเป็นล้อไอพ่นลอยเนินน้ำได้ ผมมองว่าเป็น Stand ที่ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะ แล้วก็มีกระสุนน้ำมันใช่ไหมยิงปิ้ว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  จุดไฟได้ ผมมองว่าอาวุธมันเยอะดี ค่อนข้างจะชอบ และด้วยความที่มัน ใช้งานดี ประโยชน์การใช้งานสูง ผมให้มัน แล้วมันก็แกร่งด้วยนะ มันมีฉากหนึ่งที่โจทาโร่ต่อยรถ แล้วผู้ใช้งานไม่เป็นไร แปลว่าความถึกมันค่อนข้างจะสูงด้วย ผมให้มันอยู่ที่หนึ่งของเกรด B ผมค่อนข้างชอบ Wheel of Fortune ประโยชน์ใช้สอยมันเยอะ ต่อไป Stand Justice กับผมนะ Stand หมอแห่งความตาย ต้องให้ศัตรูมีแผล พอมีแผลปุ๊บจะเจาะรูแล้วก็ควบคุมร่างศัตรูได้ และก็ควบคุมได้หลายคนพร้อมกันไม่ใช่แค่คนเดียว ไอการที่ควบคุมได้หลายคนพร้อมกันเนี่ยน่ากลัว แต่ข้อจำกัดคือต้องสร้างแผลให้ศัตรูให้ได้ก่อน ซึ่งตรงจุดนี้ถ้าเกิดว่าคนใช้เป็น พวกมือปืนหรือว่าพวกคนหนุ่ม ก็จะใช้งานได้ง่ายขึ้น แต่ว่าคนใช้เป็นป้าแก่ก็เลยลำบากนิดนึง ผมมองว่าถ้าเกิดคนใช้เป็นคนอื่นนะ Stand นี้ค่อนข้างจะโอเคอยู่ มันควบคุมได้ และฉากที่โดน ฆ่าแบบตายเง่าๆนี่ เพราะว่าเจอกับ Star Platinum ผมนะ ตัวอื่นไม่มีความสามารถในการดูดไม่มีปอด ที่แกร่งขนาดนั้น ถ้าไม่เจอ Star Platinum ผมว่าพวกโจทาโร่ก็น่าจะตายอยู่ ตัวนี้ค่อนข้างเก่ง ผมมองแต่ว่าถึง A ไหมอ่ะ มันควบคุมได้หลายตัวเลยนะ แล้วมันก็เป็น Stand ที่จับต้องไม่ได้นอกจากสูตร ซึ่งถ้าไม่ใช่ Star Platinum ตัวอื่นก็ไม่น่าจะสูตรได้เลย ไม่มีตัวไหนมีพลังมากพอจะสูตรได้หมด ผมให้มัน A เลยกันละกัน ผมว่ามันเก่งเลยนะ พูดถึง แต่ผมให้ Yellow Temperance อยู่เหนือกว่า ผมมองว่าไอ้นั่นมันค่อนข้างจะโอเคกว่า ต่อไป Stand Lover ครับผมนะ ตัวนี้สามารถเข้าไปในสมองแล้วก็ทำให้ศัตรูเจ็บไปด้วยตอนโดน damage มันน่ากลัวแต่ว่ามันเหมาะกับการเล่นกับพวกที่มาหลายคนมากกว่า ถ้ามาตัวเดียวเงี้ย อ๋อมาตัวเดียวก็ได้นะเอาจริงถ้าเกิดว่าเจอ 1-1 ใช่ไหม ถ้า Stand ตัวนี้เข้าไปในหัวศัตรูได้แล้วก็ ทำ damage ใส่ตัวเราให้เยอะขึ้นเรื่อยๆจนมันตาย เพราะว่าไอตัวคนที่โดนมันจะโดน damage เยอะกว่า ก็ ตบตัวเองไปเรื่อยๆอะไรแบบนี้จนนั่น ใช่ เฮ้ยผมว่าพอมาลองคิดดู พอลองคิดว่าถ้าเกิดมันดวล 1-1 กับใคร แล้วมันเข้าไปในหัวคนอื่นได้ มันแทบการันตีชนะเลยนะ เพราะคนอื่นก็ไม่สามารถทำอะไรมันได้ ถ้าทำมันไอคนที่โดนเข้าหัวก็ตาย ใช้ได้นี่เลเวอร์ผมว่าใช้ได้นะ เท่าที่ลองคิดดู ผมให้มันอยู่เกรด B เลยยังได้ ผมมองว่าเป็น Stand ที่ค่อนข้างอันตราย แต่ว่าให้อยู่หลัง Hangman เลยกัน Hangman มันลอบสังหารได้ง่ายกว่า โอเค ต่อไป Stand The Sun นี่ก็เป็นหนึ่งในที่ Stand ที่หลายคนมองข้ามผมนะ The Sun หนึ่งเลย ตัว Stand ไม่สามารถแตะต้องได้ ถ้าเกิดยิงอะไรเข้าไปจะสะท้อนกลับมาเป็นลูกไฟ มีรัศมีการทำลายล้างที่ค่อนข้างกว้าง แผ่กระจายความร้อน ข้อเสียคือความร้อนไม่ได้เยอะขนาดนั้นครับผมนะ แต่ก็ข้างแรงน่าดู คือตัว Stand น่ะไร้เทียมทานนะ ท่านไม่สามารถทำอะไรกับตัว Stand ได้เลย ท่านต้องทำที่คนเท่านั้น ดังนั้นนี่คือการจัดอันดับ Stand ผมมองว่า Stand นี้อยู่อันดับ A หรือ S ได้อย่างง่ายๆได้เลย มันเป็น Stand ที่อมตะ ตีไม่เข้า แล้วโดนตีสวน แล้วก็แผ่ความร้อนทำลาย ทุกๆสิ่งมีชีวิตที่อยู่แถวนั้นได้เรื่อยๆ ผมให้มันอยู่เกรด เอาจริงๆมันเป็น S เลยยังได้เนี่ย <laughs> มันไร้เทียมทานอ่ะอาจจะเป็น S เรียงได้เนี่ย ยังไงดีอะ มันจะเป็น A หรือ S แค่นั้นแหละ ผมมองผมให้มัน S เลยThe Sun S ครับผมนะ Stand ไร้เทียมทาน หลายคนมองข้ามผู้ใช้การถ้าเกิดผู้ใช้เก่งขึ้นมา ผมว่ามันแกร่งมาก Stand The Sun S S เหรอ หรือจะ A ปัญหาคือ damage มันน้อยไง damage ไฟมันช้าเกิน Damage มันน้อย ผมให้มันอยู่หลัง Justice ก็แล้วกัน เปลี่ยนใจ damage มันน้อยไป ถ้า damage มันแรงกว่านี้ร้อนหนักกว่านี้นะให้เกรด S เลย ต่อไป Death 13นี่ก็เป็นหนึ่งใน Stand ลอบสังหารที่สุดยอดนะผมนะ ข้อจำกัดอย่างเดียวคือศัตรูต้องหลับ นอกนั้นถ้าเกิดหลับปุ๊บ จบเลย ถ้าผู้ใช้ไม่ใช่เด็กนะ แบบว่าเป็นคนที่มีความคิด พอเข้าไปในโลกความฝันปุ๊บคือฆ่าทิ้งแบบไม่ลีลาอะไรเงี้ยก็จบเลยนะ ที่พวกโจทาโร่รอดมาได้เพราะพล็อตช่วยแล้วก็ คาเควินโดนตบให้สลบพร้อม Stand โดยบังเอิญถึงรอดกันมาได้ ถ้าไม่งั้นนี่แพ้แล้วนะ ผมมองว่า Death 13นี่ แต่ด้วยข้อจำกัดใหญ่หลวง คือมันต้องหลับไง ถ้าไม่ต้องหลับนะอยู่เกรด S สบาย แต่เพราะมันต้องหลับผมต้องล่นมาอยู่เกรด A ผมมองว่ามันอยู่ตรงนี้เลย ถ้าหลับปุ๊บคือตาย 100% พวกนี้ยังไม่ค่อย 100% เท่าไหร่ นี่คือตาย 100% นี่คือ perfect โอเค ต่อไป Stand Genie ผมนะ สร้างพรต่างๆด้วย ทรายดินใช่ไหม ก็คือเป็น Stand ที่ใช้พลังแห่งดินปั้นตัวเป็นตัวต่างๆได้ ตัว Stand ค่อนข้างจะแกร่งนะ เราดูในเรื่องเนี่ย Stand มันแกร่งทุบตีอะไรไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่เหมือนกัน ผมด้วยความแกร่งของ Stand และการควบคุมดิน มันก็ แต่ก็แค่นั้นใช่ไหมผมไม่ค่อยเห็นความสามารถมันมาก Hell to you ให้มันอยู่เกรด C ที่เหนือกว่า Hierophant Green แล้วกัน แค่นี้พอ ต่อไป High Priestess Stand ที่สามารถแปลงเป็นอะไรก็ได้ที่เป็น mineral หรือก็คือเป็นได้ทั้งหมดในโลกใบนี้ หนึ่งเลยมันเป็น Stand ที่ค่อนข้างที่จะสะดวกสบายมาก คล้ายๆกับรถแต่นี่คือเป็นอะไรก็ได้ เป็นรถก็ได้ เป็นอะไรก็ได้จริงๆเนี่ย ด้านการใช้งาน ถ้าเกิดว่าเป็นอะไรที่มันร้ายแรง ถ้าเกิดคุณเธอมีความคิดนะ มันใช้ได้หลายอย่าง มันพลิกแพลงได้ดีมากในตัวนี้ ถ้าใครที่เคยเล่นเกม Fighting JoJo จะยิ่งรู้อีกครับผมเนี่ย มันแปลงเป็นอาวุธกรรไกรยักษ์อะไรแบบนี้ อย่างฮา ผมมองว่าประโยชน์ใช้งานเยอะ แต่แน่นอนแหละว่ามันจะไม่แกร่งเท่าไอ้พวก AS แต่ผมว่าประโยชน์ใช้งานมันหลากหลาย ผมให้มันอยู่หลังนะหรือหน้า Wheel of Fortune อยู่หน้า Wheel of Fortune เลยดีกว่า มันไม่ได้เป็นแค่รถ มันเป็นอะไรก็ได้ ต่อไป Stand เก็บ Stand น้ำครับผมนะ มีความแรงสูงและระยะที่ค่อนข้างจะไกล ข้อเสียคือมันต้องพึ่งพาเสียงอย่างเดียวทำให้โดนหลอกล่อได้ง่าย คือตัวคนต้องไปใช้ที่ไกลๆเท่านั้น ดังนั้นก็อาจจะโดนหลอกล่อได้ง่ายอะไรแบบนี้จะว่าไป เก็บ เก็บค่อนข้างโอเค ข้อเสียคือ มันตีแรงด้วยนะ damage มันค่อนข้างจะแรง ข้อเสียคือมันต้องพึ่งพาแต่เสียงอย่างเดียว ถ้าเกิดเป็นผู้ใช้ไม่ตาบอดล่ะ ผมว่าถ้าผู้ใช้ไม่ตาบอดระยะมันก็จะสั้นลงใช่ไหมเพราะว่าต้องใช้ตาดู เพราะตาบอดเลยอยู่ได้ไกลขึ้น ผมให้อยู่หลัง B B ท้ายสุดก็แล้วกันโอเค ต่อไป Stand ทำนายผมให้ F ครับผมนะ เพราะอะไร เพราะว่าบางครั้งทำนายไม่ได้เอื้ออำนวยให้คนใช้เลย เท่าที่ผมเห็นในตอนนั้นมันมีทำนายว่าตัวเองจะโดนนู่นโดนนี่ด้วย คือเรากำหนดการทำนายไม่ได้ เมื่อทำนายไปแล้วเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้ แต่ถ้าเกิดว่ามันทำนายแบบไม่เข้าข้างเรา มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลย <laughs> แล้วบางครั้งมันก็มีเงื่อนไขว่าเปลี่ยนหน้าตาเปลี่ยนอะไร ผมมองว่ามันยุ่งยากไป แล้วก็ไม่มีความสามารถต่อสู้อะไรทั้งสิ้น ผมมองว่าไร้ประโยชน์ หรือว่าอนาคตแค่ไม่นานเท่าไหร่ แต่รู้ไปแล้วทำไม <laughs> ถ้ามันจะเกิดขึ้น 100% เราจะรู้ไปแล้วมันก็ไม่ได้ช่วยเท่าไหร่เอาจริงๆผมมองว่าไม่มีประโยชน์ แต่อันนี้ยิ่งมีประโยชน์หนักกว่าผม Stand เปลี่ยนหน้า เพราะอะไรมันเหมือนกับของกากาของ Yellow Temperance เนี่ย Yellow Temperance เปลี่ยนได้ทั้งตัว หานี่เปลี่ยนได้แค่หน้า และ Yellow Temperance มีเกราะมีอะไรพร้อมหานี่ไม่มีอะไรเพิ่มเลย กากมากๆ <laughs> เป็น Stand ที่กากสุดตอนนี้ผมให้มันอยู่ท้ายไป ต่อไป ให้เดี๋ยวนะ ไอตัวนี้มันอยู่หน้าหรือหลัง เอ้ยช่างเถอะ อนูบิสครับผมนะอนูบิสค่อนข้างจะเก่งอยู่ เป็น Stand ดาบที่ไม่มีวันตายจนกว่าจะปั่นเป็นผุยผงใช่ไหม แล้วก็มีความสามารถในการจดจำท่าต่างๆ ค่อนข้างจะแรง ข้อเสียคือใช้เวลานานไปหน่อยกว่ามันจะโคตรเทพ คือมันต้องต่อสู้กับศัตรูไปสักระยะหนึ่งเพื่อจดจำท่าต่างๆศัตรู ก่อนที่มันจะล้มศัตรูได้ใช่ไหม มันใช้เวลานานไปหน่อย ผมมองว่ามันอาจจะอยู่หลังเก็บเลย แต่ว่าอยู่ B เพราะว่ามันแกร่งมันสู้กับ Star Platinum หรือ Chariot ได้ แต่ก็นั่นแหละมันต้องใช้เวลานานเกิน ต่อไป Stand แม่เหล็กมาลายา ผมว่ามันอยู่เกรด D แน่ๆ เพราะอะไร เพราะว่าใช้เวลานานเกินไป ในการต่อสู้กับพวกโหดๆเงี้ย แป๊บๆก็จบแล้ว มาลายานี่ใช้เวลานานไป แล้วมันต้องไปอยู่ในพื้นที่ที่มีเหล็กเยอะด้วยถึงจะ มีประโยชน์สูงสุด ผมมองว่ามันค่อนข้างจะกลาง แต่ผมให้อยู่สูงสุดของ D เพราะว่ามันใช้ง่ายสุดแล้วในบรรดาพวกนี้ <laughs> มันแปะวางแล้วก็จบเลย ต่อไป Stand เงา ผมมองว่า Stand นี้ค่อนข้าง OP เหมือนกัน ขอแค่โดนเงาแค่นิดเดียวกลายเป็นเด็กมากๆ แค่ไม่กี่วิเลยซ้ำมองว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะร้ายแรง ขอแค่เหยียบเงา ข้อเสียคือถ้าเกิดศัตรูรู้ก็จะหนีแล้วก็จะไม่เหยียบกัน ก็จะลำบาก ผมว่ามันอยู่เหนือ Tower of Grey แต่ว่าไม่มากกว่านั้น ประมาณนี้ก็แล้วกัน rank B เยอะไว้แม่ง ต่อไป Stand ของดาบีครับผมนะ เป็นตัวที่มีความสามารถสูงแต่ว่าใช้ได้ก็ต่อเมื่อชนะเท่านั้น ดังนั้นถ้าแพ้ก็ไม่มีประโยชน์อะไร ผมมองว่ามันอยู่ในเกรด D อยู่หลังนี่ก็แล้วกัน คือมันต้องชนะใน Mind Game แล้วก็จะชนะได้ คือตัว Stand แลดูไร้ประโยชน์ ต้องรอให้คนชนะก่อนถึงจะทำงาน ประโยชน์มันไม่ค่อยมีอ่ะ ไปอยู่ข้างหลังก็แล้วกัน ต่อไป Stand น้ำแข็งของตัวนกครับผมนะ ผมว่า Stand น้ำแข็งนี่มันพลิกแพลงได้หลายอย่าง กัดเท้า แช่แข็ง แล้วก็ยิง missile น้ำแข็ง ผมมองว่ามันค่อนข้างโอเค ผมให้เกรด A ค่อนข้างจะ OP อยู่ ยิงโดนแล้วติดแข็ง แช่แข็งอะไรแบบนี้ ใช้ได้ ต่อไปก็นี่ก่อนดิ ก่อนจะเจอวานิลาไอศครีมมันต้องนี่ก่อน ต้องเจอต่อไปก็ดาบี้คนน้องก็พอกับดาบี้คนพี่ แต่ว่าคนน้องจะ OP กว่านิดนึงตรงที่มันอ่านใจได้ โอ้ ถ้ามันอ่านใจได้งั้นมันขึ้นมาอยู่ตรงนี้เลย ความสามารถหลักๆที่ผมชอบคือการอ่านใจของมันนี่แหละ ผมให้มันอยู่หลัง Emperor ก็แล้วกัน หลักๆเลยคือมันอ่านใจได้ เป็นอะไรที่ดี แต่ความสามารถต่อสู้แลดูไม่ค่อยจะมี ประมาณนั้น ต่อไป Stand เขาวงกตนี่ให้เกรด F มันเป็นแค่ทำสถานที่ให้คนหลงทางจะอดตาย แต่มันก็ได้ผลกว่าพวกนี้ งั้นผมให้อยู่เกรด F ที่1กันแล้วกัน <laughs> คือถ้าเกิดว่าใครไม่รู้โดน Stand แล้วหลงทางจนอดตาย อย่างน้อยก็ฆ่าได้ พวกนี้แลดูฆ่าใครไม่ค่อยได้เท่าไหร่ ต่อไปก็วานิลาไอศครีมเกรด S ครับผมนะ แต่อยู่หลัง Star Platinum เพราะอะไร เพราะมันเป็น Stand ที่ค่อนข้างไร้เทียมทาน โดนทีเดียวหาย โดนทีเดียวหาย ตูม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  โดนทีเดียวหายครับผมนะ อยู่เกรด S แบบไม่ต้องคิดมาก และสุดท้ายครับผมนะ The World ของ Dio ที่1ของเกรด S ครับผมนะ เพราะอะไร เพราะว่ามันเหนือกว่า Star Platinum นิดหนึ่งตรงที่ว่า Dio สามารถหยุดเวลา คือมันเคยบอกไว้ถ้าเกิดว่ามันสมานกับร่างของโจนาธานมากขึ้นเรื่อยๆ มันจะหยุดเวลาได้ถึง1ชั่วโมง แต่โจทาโร่นี่ 2-3 วิ ตั้งแต่ภาค 3 ยันภาค 5 ภาค 6 นั่น มันก็ยัง 3 วิเหมือนเดิมไม่เคยพัฒนา แต่ว่า Dio ด้วยเลือดแวมไพร์และก็ร่างของโจนาธานทำให้สามารถอยู่ได้สูงสุดถึง1ชั่วโมง ล่าสุดตอนสุดท้ายก็อยู่ได้ 10 กว่านะวินาทีก็ยังเยอะกว่าโจทาโร่เยอะ ดังนั้นมันเป็นอะไรที่ OP ที่สุดในภาค 3 นั่นเองครับผมนะ โอเคแล้วนี่ก็คือการจัดอันดับ rank Stand ทั้งหมดของภาค 3 ในความคิดเห็นของผมครับผมนะ ใครที่เห็นด้วยหรือยังไงก็คอมเมนต์บอกผมได้ หรือท่านจะจัด rank ของท่านในกล่องคอมเมนต์ก็เช่นกันนะผมนะ บอกมาว่าท่านเห็นด้วย หรือไม่เห็นด้วยในจุดไหนก็ทิ้งไว้กล่องคอมเมนต์ด้านล่างได้ ใครชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์แชร์แล้วก็เมนต์เพื่อเป็นกำลังใจผมสร้างผลงานให้ใครอยากดู ผมเล่น ranking tier list อะไรแบบนี้อีกก็อย่าลืมกดไลค์กันเยอะผมนะ อยากให้ผมทำ tier list อะไรก็ทิ้งไว้กล่องคอมเมนต์ด้านล่างได้ผมนะ ผมจะมาจัดแล้วก็บอกถึงเหตุผลเห็นไหมผมละเอียดได้ไหมมีเหตุผลรองรับแทบทุกอัน โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอไปก่อน goodbye and good night.